ต้องเรียกว่าเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี2สมัย
สองสมัย
อดีตประธานสภาผู้แทนราษฎร2 สมัย
สองสมัยครับ
และก็เป็นนักการเมืองที่ต้องบอกว่าอยู่ในสภายาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
ตั้งแต่ปี 2512นะปัจจุบันเนี่ย
ครับ ที่เป็นสสครั้งแรกนะครับ67
2567 55 ปี
ครับ โอ้โห
ในวงการการเมืองพี่กอฟเคยเห็นนักการเมืองคนไหนอยู่นานขนาดนี้ไหม
ไม่เคยเห็นเลยครับ
ไม่เคยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเหตุการณ์ต่างๆมา วันก่อนเนี่ยครับ3 บก.ก็ ให้คุณชวนประเมินนะฮะว่ารัฐบาลชุดนี้จะอยู่รอดปลอดภัยจะมีความเข้มแข็งอย่างไร
ครับ
รวมทั้งฝ่ายค้านเอง
ครับ
จะ ไปสามารถที่จะอะไรฮะโค่นล้มรัฐบาลชุดนี้ได้ไหมคุณชวนประเมินชัดเจนมากนะฮะว่าฝ่ายรัฐบาลชุดนี้เข้มแข็ง
ครับ ครับ
เสียงที่เข้มแข็ง
ครับ
และก็พรรคร่วมไม่อยากออก
อืม
ขณะที่ฝ่ายค้านเนี่ยนะครับ
<laughs> ครับ
ก็จะบอกว่าผลงานในการอภิปรายทั่วไปเที่ยวที่ผ่านมายังไม่เข้าตา
ครับ ทั้งที่คุณชวนก็อยู่ฝ่ายค้านนะฮะคือวิจารณ์กลุ่มตัวเองเลยนะครับ
นะครับ ใช่ครับ และก็ต้องบอกว่าเรื่องที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือธุรกิจการเมืองในรัฐบาลชุดนี้อาจจะรุนแรงขึ้นนะครับไปฟังเสียงคุณชวนหลีกภัยครับ
ครับ ครับ
จริงๆผมว่าเป็นสภาชุดที่ จำนวนสสรัฐบาลเนี่ยแข็ง
แข็ง
ครับ300 กว่าเนี่ย ไม่ต้องไปเลือกพรรคใหม่ก็มาเพิ่มนะเขาอยู่
เอาไม่ต้องเลยครับไม่ต้อง
ได้สบาย และดูบรรยากาศแล้วไม่มีแนวโน้มพรรคไหนเกที่จะออก มีแต่อยาก
อยากจะอยู่
กลัวเขาจะเอาออก ไม่มีเกว่าถ้าไม่ทำแบบนี้ออก
เกาะขาไว้
ต่อขาไว้
เกาะขาไว้
ผมว่าไม่มี
ไม่มี
เพราะฉะนั้นในแง่ รัฐบาลปัจจุบันเนี่ยต้องแน่ความมั่นคงในสภาเนี่ยผมว่า
เสียง
อยู่ได้สบายเสียงเกินที่ก็นับคะแนนวันก่อนเนี่ยนะที่พรรคก้าวไกลเขาเสนอให้นับคะแนน
นี่เกิน ครับ นับคะแนน
ความจริงแต่ว่าอย่าไปโทษเขานะเรื่องนั้นเพราะสมัยที่รัฐบาลนี้เป็นฝ่ายค้านก็ทำอย่างนี้
ครับ ก็สั่ง
ทำอย่างนี้
มันเป็นเครื่องมือเดียวของฝ่ายค้าน
ครับ ครับแล้วก็นั่งไหนก็ไม่โหวตผมเนี่ยเป็นคนบอกว่าเมื่ออยู่ในห้องแล้วกรุณากดบัตรหน่อยเถอะ
แสดงตน
แต่ว่ามันก็ไม่กดบัตรเพื่อไม่ให้องค์ประชุมครบอย่างนี้แรงกว่าปัจจุบันนะแต่ว่าดูแนวโน้มฝ่ายค้านก็
มีเสถียรภาพนะ
ผมว่าฝ่ายค้านมีจำนวนไม่มากแล้วก็
ไม่มาก
รัฐบาลเสียภาพ
ไม่มี และดูจากแรงอภิปรายมาตรา 152 ผมว่าเทียบกับเมื่อ4
กา
ปีที่แล้วเบามาก
เบา
เบาแล้ว
เบามากโดยเฉพาะผู้นำพรรคต่างๆที่จะวิจารณ์รัฐบาลเที่ยวที่แล้วเนี่ยพลเอกประยุทธ์โดน
หนัก
หนักคนเดียว หนักคนเที่ยวนี้ก็จะกระจายบ้างแต่ว่าไอ้มุ่งเป้าไปตีนายกก็มีน้อย
เพราะฉะ นั้นมองว่าสภาน่าจะมีโอกาสครบถ้าดูจาก
โอกาสอยู่ได้ครบเว้นแต่มันมีอุบัติเหตุซึ่งเราไม่รู้นะ
ก็คือเสียงรัฐบาลแข็ง ถ้าจะเปลี่ยนเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ที่แบบว่าจะมีถึงจะมีเสียง300กว่าแข็งปึกเนี่ย
315
ตัวที่จะล้มได้ก็คือธุรกิจการเมือง
ผมว่าเขา ผมดูแล้วแต่ละพรรคที่ร่วมอยู่นะ คงไม่ได้เอาประเด็นนี้มาเป็นข้อรังเกียจ
ไม่เอา เมื่อก่อนนี่ถามย้อนไปในอดีต
ในพรรคร่วมนะ
ปี 2533 เนี่ยตอนนั้นประชาธิปัตย์ถอนตัวออกจากรัฐบาลพลเอกชาติชายก่อนรัฐประหารเพราะเรื่องอะไร
คือจริงๆแล้วหนึ่งท่านพิชัยเนี่ยออกไปก่อน
เรื่องนี้หรือเปล่าฮะ ครับ
เออ
เหตุที่ท่านพิชัยออกเพราะท่านโกรธที่ข้ามหน้าข้ามตาคล้ายๆกลุ่ม
10 มกรา
ไม่
แม่คุมนะ
กลุ่มของบ้านพิษณุโลก
อ๋อ
เวลาทำอะไรก็ จะให้ท่านนายก มันข้าม
บายพาสเลย
บทบาทของท่าน
อ๋อ
บายพาสไปเลย
พิชัยไปส่วนหนึ่งแล้วก็หลายเรื่องท่านพิชัยออกแต่พวกเราเนี่ยมองว่า ผมมาทำหน้าที่แทนบางเรื่องตอนท่านชาติชายเนี่ย
อืม
กับผมเนี่ยเขาก็ให้เกียรตินะ
อืม
เช่น กระทรวงเกษตรมีปัญหาตอนนั้น
อ่า
เรื่อง เหมือนกระทรวงตอนในป๋าเปรมกระทรวงพาณิชย์มีปัญหาเรื่องความไม่สุจริตเนี่ยป๋า
ครับ
อ่า
เปรมก็ให้ผมมาอยู่กระทรวงพาณิชย์นะอันนี้ก็ถือเป็นเกียรติมากเลยนะป๋าผมบอกผมไม่ใช่นักธุรกิจนะป๋าก็รู้ว่าไปแก้ปัญหาเรื่อง
เรื่องความโปร่งใส
ความไม่ปกติใช่ครับแต่ตอนที่พลเอกชาติชายเป็นนายกเนี่ยกระทรวงเกษตรมีปัญหา
อ๋อ
พวกลูกน้องท่านก็บอก นายกส่งคุณชวนไป
อ่าที่ไหนมีปัญหา
ผมเลยลงจากรองนายกมาเป็นรัฐมนตรีเกษตรครั้งที่สอง
มาเป็นไง อ่า
เออ
เพื่อมาแก้ปัญหาภาพพจน์ที่มีปัญหาเรื่องภายในของกระทรวงเกษตร
อ่า อ่า
เออ
แต่ว่าตอนหลังเนี่ยไอ้เรื่องบุฟเฟ่คาบิเนตเนี่ย
อ่า
มันแรงขึ้น
มันแรง
และ
แรงขึ้น
เหตุผลอีกอันหนึ่งก็คือการโยกย้ายทหาร
อืม
ถ้ามองอย่างยุติธรรมนะ
ครับ
ไอ้บุฟเฟ่คาบิเนต
แต่
แต่
มี
ยกย้ายทหารไม่ใช่ข้อตัดสินใจของประชาธิปัตย์
เพื่อความ
ไม่การโยกย้ายทหารก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทหารยึดอำนาจ
ที่ปฏิวัติ
ดีหาอยู่
ใช่
แต่ของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องของไอ้เรื่อง
นะ
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่คาบิเนตส่วนหนึ่งแล้วก็
ซึ่งท่านนายกบอกเมื่อกี้ว่าดูตามรัฐบาลตอนนี้ ที่อยู่เนี่ยไม่น่าจะสนใจปัญหานี้
ผมว่าเขาคงไม่ค่อยสนใจปัญหานี้
เขามองเป็นการเมืองเป็นเรื่อง
ไม่ ได้ประเมินก็ต่ำนะแต่ผมคิดว่าต่างคนต่างอยู่แล้วก็ ถ้าพูดจริงๆมันเหมือนรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงไม่มีผลงานเพราะอะไรเพราะทุกเรื่องนายกพูดเองหมด
เพราะอะไรฮะ อ๋อ
สังเกตไหม ทุกเรื่อง
นะ
อ่า
เพราะคนอื่น ไม่ขยับหรือเปล่า
คือกลายเป็นเหมือนว่า งานกระทรวงไหนเนี่ย นายกพูดเองหมด
ใช่
ก็เลย มันเหมือนโฆษกของรัฐบาลเนี่ยก็คือตัวนายก
เมื่อกี้ท่านนายกชวนบอกว่ารัฐสภานี้มีโอกาสอยู่ครบเทอม ท่านนายกพูดเองหมดท่านนายกมีโอกาสอยู่ครบเทอมไหม
ครับ ผมเลย
ไม่นายกเศรษฐา
ท่านนายก เศรษฐา
นายกเลย ผมว่าไม่
ดูจาก
ได้อยู่ตัวที่อยู่ที่ตัวท่านฮะ
อยู่ที่ตัวท่าน
อยู่ในตัวท่าน
เพราะนั้นเวลาใครถามว่าจะปรับครม.เลยบอก ไปถามท่านท่านจะรู้ได้ไงว่าปรับหรือไม่
อ่า
เพราะผมว่าท่านไม่ใช่คนปรับอะ
เพราะอะไร ท่านนายกท่านเป็นนายกครับท่านเป็นคนปรับเนี่ยฮะ
นายกมีสิทธิ์ตามกฎหมาย
อ่า
แต่เบื้องหลังมันไม่ใช่ท่านครับ
อ่า
เอาเลยฮะ
แต่มี
การเมือง
แปลว่าอะไร
มีเบื้องหน้าเบื้องหลัง
แปลว่ายังมี
มันมี
แต่ว่ายังมี
เป็นที่รู้กันอยู่
ผู้มีบารมี
ในสภาเขาเพื่อนมันเคยอยู่ไปปัดก็มาเล่าให้ฟังหมดอ่ะ
อ่า
เราก็ให้กำลังใจว่า
แปลว่าท่านนายกชวน
อยู่กี่สมัยแล้วเนี่ยได้เป็นแล้วยังบอกเนี่ยครับกำลังเนี่ย
กำลังรอลุ้นจะเป็นอยู่
ท่านนายก
แต่เขาจะบอกเลยว่าเอาแล้วใครล่ะเขาจะบอกเลยว่ามันอยู่ที่ใคร
คุณชวนประเมินเลยนะไม่มีพรรครัฐบาลชุดไหนอยากออก
ครับ ครับ
และไม่จำเป็นต้องเอาพรรคไหนเข้า
ครับ
หมายถึงประชาธิปัตย์ปะ
ประชาธิปัตย์ว่า
<laughs> ชัวร์เพราะคุณชวนไม่อยากเข้าใช่ไหม
ใช่ครับ
นะแต่ว่าอีก21คนนั้นอยากเข้า
อยากเข้าฮะ
นะครับ นอกจากคุณชวนหลีกภัยแล้วเราได้มีโอกาส ให้คุณไหมสิริกัญญานะตันสกุลแกนนำของพรรคก้าวไกลประเมินจุดแข็งจุดอ่อนของรัฐบาลชุดนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ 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 ครับคือจุดแข็งเนี่ยคุณไหมก็ประเมินตรงไปตรงมานะครับบอกว่าในเรื่องเกมการเมืองเนี่ยด้วยประสบการณ์ของทีมการเมืองพรรคเพื่อไทยเนี่ยน่าจะคุมเกมได้ฮะทั้งในสภาและการเมืองทั่วไปแต่จุดอ่อนครับ
อืม ครับ ก็ มีประสบการณ์มากกว่าก้าวไกลแน่นอน
ใช่ มากกว่าแน่นอนครับแต่จุดอ่อนเนี่ยคือเรื่องการบริหารราชการที่คิดว่าร้างเวทีไปนานฮะประกอบการหลัง
ครับ อืม ครับ
การรัฐประหารเนี่ยคือรัฐบาลช่วงนั้นเนี่ยอยู่ตั้ง9 ปีนะครับก็มีการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายมากมายจนทำให้ฝ่ายที่เคยนั่งบริหารวันนี้
อืม ครับ อืม
สนิมขึ้นหรือเปล่า
ครับ
นะครับแล้วก็
และยังมีจุดอ่อนอีก
ครับหลายเรื่องอยากผลักดันแต่กลายเป็นไปไม่สุดเพราะทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมคือสังคมมันเปลี่ยนเศรษฐกิจมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับประสบการณ์ที่ผ่านมานี่มันมีการตั้งคำถามนะครับบอกว่าลูกฟลุกหรือเปล่า
อ่า ครับ อืม อ่า
ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นมาเนื่องจากมีลมหนุนเรื่องเศรษฐกิจโลกในช่วงนั้นหรือเปล่า
อ่า อ่า
แล้วก็ช่วง7 เดือนที่ผ่านมายังไม่เห็นมีผลงานเด่นๆอะไรให้พี่น้องประชาชนครับ
ครับ ครับไปฟังเสียงคุณไหมสิริกัญญาตันสกุลกันครับ
ครับ
จุดแข็งนะคะจุดแข็งเนี่ย ฉันคิดว่า ในเรื่องของเกมการเมืองนะคะดิฉันก็คิดว่า ด้วยประสบการณ์นะคะของทีมฝั่งการเมืองของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็อาจจะมีกำลังที่น่าจะสามารถที่จะควบคุมเกมการเมือง ในสภาเองก็ดีหรือว่า ในการเมืองโดยทั่วไปเนี่ยยังพอไหวอยู่นะคะแต่ว่า จุดอ่อนเนี่ยก็คือในเรื่องของการบริหารราชการเนี่ยดิฉันคิดว่าเนื่องจาก1ก็คือร้างเวทีไปนานนะคะ2เนี่ยก็คือ หลังจากที่มีการรัฐประหารเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขกฎหมายอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะจนทำให้ ฝ่ายที่เคยนั่งอยู่ตำแหน่งบริหารเนี่ยมาถึงวันนี้เนี่ยก็คือเหมือนสนิมขึ้นสักเล็กน้อยนะแล้วหลายๆเรื่องที่อยากที่จะผลักอยากที่จะดันเนี่ยก็กลายเป็นว่าไปไม่สุดไปไม่ได้เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันกลายมามันไม่เหมือนเดิมเหมือนเมื่อตอนที่บริหารงานอีกต่อไปนะคะ แล้วก็มันก็ยิ่งพิสูจน์ ว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะเป็นลูกฟลุกหรือเปล่าที่ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นมาเนื่องมาจากว่ามีลมหนุนในเรื่องของเศรษฐกิจโลกที่มันดีในช่วงนั้นเพราะว่าที่ผ่านมา7 เดือนเนี่ยเรายังไม่เห็นว่าจะ มีผลงานเด็ดๆหรือว่านโยบายดีๆอะไรออกมาให้กับพี่น้องประชาชน
ผมว่ามีจุดอ่อนอีกข้อนึงนะ
ครับ
คือเพื่อไทยเนี่ยตั้งรัฐบาลโดยที่แบบว่าเอาเสียงของคนที่เป็นศัตรูเดิมเข้ามา
อืม
เสียงที่เป็นมิตรเดิมไม่เอาเข้ามาก็คือก้าวไกล
นะครับ ใช่ครับ
นะฮะก็อาจจะเป็นจุดที่ทำงานลำบากนะไม่ถึงแม้ว่าหลายคนบอกว่า
ครับ
สุดแต่เขาสลายตัวกันได้นะแต่จริงๆเนี่ยเราหันมาดูเสียงของฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลแล้วเราจะรู้ว่าที่คุณชวนประเมินนั้นจริง
ครับ ครับ
นะครับไปดูเสียงรัฐบาลเนี่ยมี315ผมบอกว่า315บวก
ครับใช่ใช่ครับ
นะฮะ 315บวกนะพี่ก๊อฟจริงๆเนี่ย ตัวเลขทางการ315 แต่มีบวกใช่ไหม
ใช่ครับ มีบวกครับ
มีซ่อนจากฝ่ายค้าน
ครับคือเดิมเนี่ยมัน314แล้วก็บวก1เนี่ยก็คือตอนที่
ชาติพัฒนา
พรรคก้าวไกลเขาขับคนของเขาออก2คน1คนน่ะมาอยู่ชาติพัฒนา
ได้ ครับ สสแจ้
สสแจ้จากปราจีนบุรี
แล้วชาติ แล้วก็ไปอยู่ชาติพัฒนานะครับฝ่ายค้าน185 ลบนะ
ครับ ครับ ลบฮะ
ไม่ได้บวกเลย
ใช่ครับ
นะครับ ไปดูนะ
ครับ
ทำไมที่บอกนั่นนอกจากบวกและลบเนี่ยฝ่ายค้านเองไม่เป็นเอกภาพ
ครับ
185 เสียงลบเนื่องจากว่าลบจากปชป.แตก
ครับ
ตอนนี้ปชป.
ใช่ครับ
21-4
แบ่งเป็น2ขั้วนะครับขั้วที่บอกว่าอยากร่วมรัฐบาล
21
21ที่เหลืออีก4คนคือกลุ่มปูชนียบุคคลนั่นแหละครับ
ก็1 ใน 4เนี่ยบอกว่าไม่จำเป็นต้องเอาพรรคอื่นแล้วเพราะรัฐบาลเข้มแข็งนะไทยสร้างไทย6-2ใช่ไหม
<laughs> ครับ ครับ ครับ-2เป็นอย่างน้อยนะผมว่า
เป็นอย่างน้อยแต่ที่เราเห็นโหวตเนี่ยประมาณ 2 นะเอาตีว่า2เนี่ย
<laughs> ครับ ครับครับใช่ครับ 2คนครับ ครับ
ถ้าแล้วก็ก้าวไกลละสัมถูกยุบเนี่ย20 คนเนี่ย อาจจะซบเสียงรัฐบาลใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับมีการติดต่อดีลไว้แล้วนะครับ
ครับและก็คุณธนาธรหรือว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ประเมินคล้ายๆเราเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
ว่า เขาก็อาจจะประมาณ 10-15%
ครับ
ซึ่งก็อยู่ตัวเลข20 เสียงเนี่ยที่จะไปนั่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
ต้องบอกว่ารัฐบาลเนี่ยในแง่เสียงเข้มแข็งจริงๆอย่างที่คุณชวนว่า
ใช่ครับ อืม
อย่างที่คุณหมายว่า
ครับ
รัฐบาลฝ่ายค้านเนี่ยเสียงอ่อนแอจริง
ครับ
นะและก็ไม่เป็นเอกภาพถามว่าระหว่างก้าวไกลกับประชาธิปัตย์เป็นเนื้อเดียวกันไหม
ครับ ไม่เป็นครับอืม
ไม่เป็นนะไม่เป็นเนื้อเดียวกันและ บทบาทในการอภิปรายเนี่ยยังแบบว่าทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ
ใช่ครับก็ที่เขาเรียกต่อยไม่สุดหมัดอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ และนอกจากนั้นเนี่ยก้าวไกลเอง เดินไปก็ยังต้องระวังหลังเรื่องยุบพรรคใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็เลยแบบว่าทำให้การเดินแบบลุกเต็มที่เนี่ยทำไม่ได้
ครับ
นะทำไม่ได้แบบนั้นนะยุบพรรคอย่างที่บอกในเบรกที่แล้วจะเกิดขึ้น
ครับ
มีแนวโน้มจะเกิดขึ้น แม้ว่า พรรคก้าวไกลเนี่ยบอกว่าเตรียมพร้อมไว้แล้วก็ตามเนี่ยแต่ต้องระวังหลังว่าจะถูกตุ้ยไปเท่าไหร่
ครับครับ ใช่ครับแล้วเวลาพรรคโดนยุบบ่อยๆเนี่ยมันเสียบุคลากรชั้นนำของพรรคไปคือยังไงมันก็เกิดผลกระทบอยู่ดีนะครับ
<laughs> ครับ ใช่ อ้าว จะมีใครเป็นออปป้าอย่างคุณพิธาได้อีกอ่ะ
ใช่ใช่
ในดูแถวหลังแถวสามมีไหม
ยังไม่มีนะครับ
ยังไม่เห็นตัวเด่นนะยังไม่
ครับยังไม่เห็นใช่
คือการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่แค่ชื่อพรรคอย่างเดียวผู้นำพรรคต้องเด่นด้วย
ใช่ครับ
นะครับต้องเด่นด้วยที่จะทำให้คะแนนนิยมมันมานะครับต้องบอกนี่คือเนี่ยและเราจะพักสักครู่หนึ่งฮะไปดูประโยคเด็ดที่คุณทักษิณให้สัมภาษณ์คุณอุ๊งอิ๊ง
ครับ ครับ ครับ
และคุณอุ๊งอิ๊งมาเปิดในคลิปว่าพรรคเขาไม่ใช่
ครับ
Neo Conservative แต่เป็น Reform Party Reform Party อย่างไรเบรกหน้าครับ
ครับ